อัพ
อัพอันนี้อะไร
ปูอุด อุด
อันนี้อะไร
หวา
อันนี้อะไร
อุดอุด
อุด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 
กินหนัง
กินยังอูดอันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ช้างกินหยัง
ช้างกินยัง อันนี้อะไร
หนูกินหยัง
อะไรนะ
กินหางหยัง
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
ว่ากินหยัง
อันนี้อะไรเนี่ย
ไว้กินแม่
อันนี้อะไร
อุดอุดกินหยัง
อุดอุดอันนี้อะไรเนี่ย
อุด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 
อุดอุดอันนี้อะไร
แพะ
แพะ เก่งจัง อันนี้อะไร
หมา
หมา
ด้วย
อันนี้อะไรวะ อะไรเนี่ย
เล็ก
แรดอู้อันนี้ขายาวๆ
ยาว
อะไรอ่ะ
รับ
ลาบยีราฟ
ยีราฟ
อู้อันนี้อะไรปากยังกว้างเนี่ย
บู
โป ฮิปโป
โมเมน
อีหยังลูก อันนี้อะไรเนี่ย ขาวดำเนี่ย
หมี
หมีอะไร
หมีห่วง
หมีแพนด้า
หมี
หมี
เอะเอะ
อันนี้อะไรเนี่ย
หมี
หมี
เอะเอะเอะหมี
แอะเหม็น อันนี้อะไร
งูเหม็น
อะไรวะ
งูเหม็นเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
นะ
อะไรเนี่ย
ดำ